ซูเราะห์อัลมุดดัซซิร ซูเราะห์อัลมุดดัซซิรเป็นบัญญัติมักกียะห์มี56อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลมุดดัซซิร ซูเราะห์อัลมุดดัซซิรเป็นซูเราะห์มักกียะห์เรื่องราวของซูเราะห์นี้เช่นเดียวกับซูเราะห์ก่อนหน้านี้คืออัลมุสซัมมิล โดยกล่าวถึงมุมหนึ่งจากการดำรงชีวิตและบุคลิกภาพของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่าอัลมุดดัซซิร ซูเราะห์ได้เริ่มด้วยการใช้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ลุกขึ้นทำหน้าที่เผยแผ่เชิญชวนด้วยความขยันขันแข็งกล่าวตักเตือนพวกกุฟฟาร์และอดทนต่อการทำร้ายของพวกอาชญากร จนกว่าอัลลอฮ์จะทรงตัดสินระหว่างท่านกับบรรดาศัตรูของท่าน โอ้ผู้ห่มกายอยู่เอ๋ย จงลุกขึ้น แล้วประกาศตักเตือนและแด่พระเจ้าของเจ้าจงให้ความเกรียงไกรต่อพระองค์และเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาด และสิ่งสกปรก ก็จงหลบหนีให้ห่างเสีย และอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมาย และเพื่อพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นจงอดทน ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวตักเตือนและเตือนสำทับบรรดาอาชญากรเหล่านั้นให้รำลึกถึงวันอันยากลำบากยิ่งซึ่งสำหรับพวกเขานั้นจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ด้วยเหตุที่ว่ามีแต่ความหวาดกลัวและความคับขันเท่านั้น ในที่สุดเมื่อเสียงเป่าถูกเป่าขึ้น นั่นคือวันนั้น วันแห่งความยากลำบากแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา มิใช่เป็นเรื่องง่าย หลังจากถ้อยแถลงดังกล่าวที่ทำให้มนุษย์ใจหายใจคว่ำซูเราะห์ได้กล่าวถึงเรื่องของอาชญากรผู้ชั่วช้าอัลวาลิดอิบนุมูกีเราะห์ ซึ่งได้ฟังอัลกุรอานและรู้ว่าเป็นคำกล่าวของอัลลอฮ์แต่อันเนื่องมาจากการเป็นหัวหน้าและยังคงมีความรักและห่วงใยต่อตำแหน่งนี้เขาจึงอ้างว่าอัลกุรอานเป็นมายากล ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี จงปล่อยข้าไว้กับผู้ที่ข้าได้สร้างเขาไว้แต่ลำพังเถิด และข้าได้ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติอย่างล้นเหลือและลูกหลานอย่างพรั่งพร้อม และข้าได้ทำให้เขาสุขสบายอย่างราบรื่น แล้วเขายังโลภที่จะให้ข้าเพิ่มพูนแก่เขาอีก เปล่าเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ดื้อรั้นต่อสัญญาณต่างๆของเรา ในไม่ช้าข้าจะเพิ่มพูนความยากลำบากแก่เขา แท้จริงเขาจะได้ใคร่ครวญและคาดคะเนจนกระทั่งในไม่ช้าข้าจะโยนเขาเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้ ซูเราะห์ได้กล่าวถึงไฟนรกซึ่งอัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้กับพวกกุฟฟาร์ได้กล่าวถึงประตูนรกและยามเฝ้าประตูนรกซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายให้ลงโทษแก่ชาวนรกตลอดจนจำนวนของยามเฝ้าประตูนรก และเคล็ดลับในการกำหนดจำนวนของพวกเขาเช่นนั้น และอันใดเล่าจะทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่เผาไหม้นั้นคืออะไร มันจะไม่เหลืออะไรไว้เลย และมันจะไม่ปล่อยผู้ใดให้คงเหลือไว้เช่นกัน มันจะเผาไหม้ผู้คนจนเกรียมดำ เหนือมันมีมาลาอิกะห์19 ท่าน และเราไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นยามเฝ้าประตูนรก นอกจากมาลาอิกะห์เท่านั้น และเราไม่ได้กำหนดจำนวนของพวกเขาไว้ เว้นแต่เพื่อเป็นการทดสอบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ซูเราะห์ได้สาบานด้วยดวงจันทร์และแสงนวลของมัน และด้วยยามเช้า เมื่อมันทอแสงว่านรกนั้นเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวง เปล่าเลย ขอสาบานด้วยดวงจันทร์ ขอสาบานด้วยกลางคืน เมื่อมันคล้อยไป ขอสาบานด้วยยามเช้า เมื่อมันทอแสง แท้จริง นรกนั้นแน่นอนเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวง เพื่อเป็นการเตือนสำทับแก่มนุษย์สำหรับผู้ที่ประสงค์ในหมู่พวกเจ้าจะรุดหน้าไปสู่ความดี หรือจะรั้งท้ายเพื่อกระทำความชั่ว ต่อมาซูเราะห์ได้กล่าวถึงบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดามุมินผู้ศรัทธา และพวกอาชญากร ในสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเข้าสู่นรก ยกเว้นบรรดาผู้อยู่ทางเบื้องขวา อยู่ในสวนสวรรค์หลากหลาย พวกเขาจะไต่ถามซึ่งกันและกัน เกี่ยวกับพวกที่กระทำความผิด อะไรที่นำพวกท่านเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้ พวกเขากล่าวว่าเรามิได้อยู่ในหมู่ผู้ทำละหมาด เรามิได้ให้อาหารแก่บรรดาผู้ขัดสน และพวกเรามั่วสุมอยู่กับพวกที่มั่วสุม ซูเราะห์ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงสาเหตุการผินหลังของพวกมุชริกีนให้กับการอิหม่าน ไม่เลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังไม่กลัววันปรโลกอีกด้วย เปล่ามิได้ แท้จริง นั่นคือข้อเตือนสติ ฉะนั้นผู้ใดประสงค์ เขาก็จะจดจำรำลึกไว้ และพวกเขาจะไม่จดจำรำลึกไว้ เว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงประสงค์ พระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าแห่งการยำเกรง และพระเจ้าแห่งการให้อภัย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
يا أيها المدثر
โอ้ผู้ห่มกายอยู่เอ๋ย
قم فأنذر
จงลุกขึ้นแล้วประกาศตักเตือน
وربك فكبر
และแด่พระเจ้าของเจ้า จงให้ความเกรียงไกรต่อพระองค์
وثيابك فطهر
และเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาด
والرجز فاهجر
และสิ่งสกปรกก็จงหลบหลีกให้ห่างเสีย
ولا تمنن تستكثر
และอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมาย
ولربك فاصبر
และเพื่อพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นจงอดทน
فإذا نقر في الناقور
ในที่สุดเมื่อเสียงเป่าถูกเป่าขึ้น
فذلك يومئذ يوم عسير.
นั่นคือวันนั้นวันแห่งความยากลำบาก
على الكافرين غير يسير.
แก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย
ذرني ومن خلقت وحيدا.
จงปล่อยข้าไว้กับผู้ที่ข้าได้สร้างเขาไว้แต่ลำพังเถิด
وجعلت له مالا ممدودا.
และข้าได้ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติอย่างล้นเหลือ
وبنين شهودا.
และลูกหลานอย่างพรั่งพร้อม
ومهدت له تمهيدا.
และข้าทำให้เขาสุขสบายอย่างราบรื่น
ثم يطمع أن أزيد.
แล้วเขาก็โลภที่จะให้ข้าเพิ่มพูนแก่เขาอีก
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
เปล่าเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ดื้อรั้นต่อสัญญาณต่างๆของเรา
سأرهقه صعودا.
ในไม่ช้าข้าจะเพิ่มพูนความยากลำบากแก่เขา
إنه فكر وقدر.
แท้จริงเขาได้ใคร่ครวญและคาดคะเน
فقتل كيف قدر.
ดังนั้นเขาได้รับหายนะเขาจะคาดคะเนได้อย่างไร
ثم قتل كيف قدر.
แล้วเขาได้รับหายนะเขาจะคาดคะเนได้อย่างไร
ثم نظر.
แล้วเขาได้ตรึกตรอง
ثم عبس وبسر.
แล้วเขาทำหน้าบูดบึ้งและทำหน้านิ่วคิ้วขมวด
ثم أدبر واستكبر.
แล้วเขาก็ผินหลังออกไปและหยิ่งผยอง
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
แล้วเขากล่าวว่านี่มิใช่อื่นนอกจากเป็นมายากลที่สืบทอดกันมา
إن هذا إلا قول البشر.
นี่มิใช่อื่นใดนอกจากเป็นคำพูดของปุถุชน
سأصليه سقر.
ในไม่ช้าข้าจะโยนเขาเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้
وما أدراك ما سقر.
อันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่เผาไหม้นั้นคืออะไร
لا تبقي ولا تذر.
มันจะไม่เหลืออะไรเลยและมันจะไม่ปล่อยผู้ใดให้คงเหลือไว้เช่นกัน
لواحة للبشر.
มันจะเผาไหม้ผิวหนังจนเกรียมดำ
عليها 19.
เหนือมันมีมาลาอิกะฮ์19 ท่าน
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
และเรามิได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นยามเฝ้าประตูนรกนอกจากมาลาอิกะฮ์เท่านั้น และเรามิได้กำหนดจำนวนของพวกเขาไว้ เว้นแต่เพื่อเป็นการทดสอบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา เพื่อบรรดาอะห์ลุลกิตาบจะได้เชื่อมั่น และบรรดาผู้ศรัทธาจะได้เพิ่มพูนการศรัทธา และบรรดาอะห์ลุลกิตาบรวมทั้งบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่ต้องสงสัย และเพื่อบรรดาผู้ในหัวใจของพวกเขามีโรค อีกทั้งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงประสงค์อะไรด้วยอุปมานี้ เช่นนั้นแหละ อัลลอฮ์จะทรงให้หลงทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และจะทรงชี้แนะทางแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และไม่มีผู้ใดรู้จำนวนไพร่พลของพระเจ้าของเจ้า นอกจากพระองค์ และนี่มิใช่อื่นใด นอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่มนุษย์
كلا والقمر
เปล่าเลย ขอสาบานด้วยดวงจันทร์
والليل إذ أدبر
ขอสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันคล้อยไป
والصبح إذا أسفر
ขอสาบานด้วยยามเช้าเมื่อมันทอแสง
إنها لإحدى الكبر
แท้จริง นรกนั้นแน่นอนเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวง
نذيرا للبشر
เพื่อเป็นการเตือนสำทับแก่มนุษย์
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
สำหรับผู้ที่ประสงค์ในหมู่พวกเจ้าจะรุดหน้าไปสู่ความดี หรือจะรั้งท้ายเพื่อกระทำความชั่ว
كل نفس بما كسبت رهينة
แต่ละชีวิตย่อมถูกค้ำประกันกับสิ่งที่มันขวนขวายไป
إلا أصحاب اليمين
ยกเว้นบรรดาผู้อยู่เบื้องขวา
في جنات يتساءلون.
อยู่ในสวนสวรรค์หลากหลาย พวกเขาจะไต่ถามซึ่งกันและกัน
عن المجرمين.
เกี่ยวกับพวกที่กระทำความผิด
ما سلككم في سقر؟
อะไรที่นำพวกท่านเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้
قالوا لم نك من المصلين.
พวกเขากล่าวว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้กระทำละหมาด
ولم نك نطعم المسكين.
เราไม่ได้ให้อาหารแก่บรรดาผู้ขัดสน
وكنا نخوض مع الخائضين.
และเราเคยมั่วสุมอยู่กับพวกที่มั่วสุม
وكنا نكذب بيوم الدين.
และเราเคยปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน
حتى أتانا اليقين.
จนกระทั่งความตายได้มาเยือนเรา
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
ดังนั้นการชะฟาอะห์ของบรรดาผู้มีชะฟาอะห์จะไม่เกิดประโยชน์อันใดแก่พวกเขา
فما لهم عن التذكرة معرضين.
ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเขาโดยที่พวกเขาผินหลังออกห่างจากการเตือนสติ
كأنهم حمر مستنفرة.
ประหนึ่งว่าพวกเขาเป็นลาเปรียวที่ตื่นตระหนก
فرت من قسورة.
หนีจากเสือสิงห์
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
แท้จริงแล้วทุกคนในหมู่พวกเขาต้องการที่จะมีแผ่นกระดาษกลางแผ่ยื่นมาให้แก่เขา
كلا بل لا يخافون الآخرة.
ไม่เลยทีเดียว ทว่าพวกเขาไม่เกรงกลัววันปรโลกต่างหาก
كلا إنه تذكرة.
เปล่ามิได้เลยแท้จริงนั่นคือข้อเตือนสติ
فمن شاء ذكره.
ฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะจดจำรำลึกไว้
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
และพวกเขาจะไม่จดจำรำลึกได้เว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงประสงค์พระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าแห่งการยำเกรงและพระเจ้าแห่งการให้อภัย